คำเตือน ฟ้าจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะมีภาพสั่นค่อนข้างเยอะนะคะ ฟ้ามือสั่นมากและเสียงลมก็เข้าเยอะมาก ต้องขออภัยในความเสียอรรถรสในการรับชมมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปต่อๆไปจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ เป็นวันคริสต์มาสนะคะ และตอนนี้นะคะ โอ้ย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เมือง Fife Scotland ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่เมืองนี้เขามีงานคริสต์มาสอะไรบ้าง ลมแรงมาก ตอนนี้นะคะ วันนี้อากาศประมาณ สี่ องศานะคะ แต่ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีพอสมควร เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ หมอกลงเยอะมาก พี่หน้ามาเรา สี่ องศานะคะ ตอนนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะคะ อากาศเย็นมากๆ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่สดใสมากๆ เพราะว่าฝนไม่ตก แล้วก็หมอกไม่ลงด้วย ท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงในเมืองแล้ว เดินไม่ไกลเลยค่ะ จากหอพักก็ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วแต่ความเร็ว ว่าเราจะเดินเร็วขนาดไหนนะคะ ที่นี่นะคะเขา เอ่อ รถยนต์นะคะ เป็นพวงมาลัยข้างขวานะคะ เหมือนที่ไทยเลย ก็คือใครจะมาแล้วอยากขับรถก็อย่าลืมทำใบขับขี่สากลมานะคะ จะบอกว่าร้านไอติมตรงเนี้ยสีเขียวๆมิ้นท์ตรงเนี้ย คือเขาบอกว่า คือถ้าเป็นวันปกติอะ คนจะกินกันเยอะมาก มากินกันเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาส แล้วก็หยุดปีใหม่ด้วย เขาก็เลยปิดนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยมาลองกินไอติมนี้เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะคะ ถ้าใครมาเมืองไฟฟ์เนี่ยต้องมากินนะคะ นี่ก็เป็นร้านทำเล็บสองร้านติดกันเลย เรทราคาไม่รู้แต่ว่าก็คง สูงกว่าบ้านเราแน่นอน เกตดูอาคารนะคะ แบบ ส่วนมากเขาจะคุมโทนกันแบบโทนเดียวกันหมดเลย จะไม่ค่อยมีใครทาสีแบบ สีชมพูชมพูหรือสีเขียวแป่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนมากนะคะ เขาก็จะแบบ ทิ้งไว้ ให้มัน แบบคงเดิม น้อยมากที่จะมีแบบตึกที่ทาสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ บรรยากาศตอนช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็คือเงียบมาก เงียบแบบ คือร้านทุกอย่างอะค่ะ เขาปิดหมดเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบใช้เวลากับที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อเขาก็จะหยุดยาวจนถึงปีหน้าเลย ถ้าเป็นวันปกติถ้าเห็นที่จอดตรงเนี้ย ก็คือเต็ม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  แต่ว่าช่วงนี้มันคือช่วงคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะ ข้ามถนนเหมือนที่ไทยเลยก็คือสะดวกข้ามตรงไหนก็ข้ามแค่อย่าไปตัดหน้ารถก็พอนะคะ อุ้ย ไกลเกิน ขอโทษค่ะมือใหม่ <laughs> และนี่ก็เป็น ร้านอาหารอีกหนึ่งร้านนะคะ ขายพวกอาหารอิตาลี ชื่อร้านซิซี่ร้านนี้ก็คือเอาเป็นว่าเรายังไม่เคยกินร้านอาหาร เลยที่นี่เราจะมาดูกันว่าวันนี้มีร้านเปิดไหม ถ้าไม่มีก็กินข้าวห่อนะคะ กลับไปทำกินที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนร้านอาหารแต่ว่า มันจะมีข้างหลังอีก นี่ก็คือเป็นร้านหนังสือ เป็นร้านหนังสือร้านเครื่องเขียนนะคะ ก็คือปิดเหมือนกัน
He's making a list, he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping,
และและและที่เรากำลัง
and he knows when you're
จะมาถึงตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบ center point ของเมือง อันนี้นะคะเป็นน้ำพุ นี่ก็คือเป็นแบบ center ของทุกอย่าง มีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ ร้านขายแบบเครื่องสำอาง มี Subway แล้วก็มีร้านไอศครีมตรงนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ ผมก็คือยุ่งไม่ไหวแล้ว อุ้ย อุ้ยน้องหมา ร้านนี้ก็เป็นร้านไอติมนะคะ ที่ mark ไว้ว่าจะมาลอง และ นี่ก็เป็นร้านหนังสือ ร้านหนังสือแล้วก็ร้าน Pret a Pret a Manger เออไม่รู้อ่านถูกไหม อันนี้ก็เป็นร้านที่แบบเออซื้อของกินได้อะไรเงี้ย อันนี้ค่ะก็เป็น Boots ร้านอาหารก็ปิดหมดเลย มี Starbucks แล้วก็ Taste of Scotland ก็เป็นร้าน souvenir ร้านขายของฝาก และและ ห้างที่เราเข้าบ่อยที่สุด คือ Tesco Express นะคะ และวันนี้เขาก็ปิดด้วย เพราะว่าวันนี้เป็นวัน คริสต์มาสนั่นเอง ก็คือทุกอย่างปิดหมดเลย เพราะฉะนั้น เสียงอะไรอะ เหมือนเสียงสัญญาณเตือนอะอะไรดังสักอย่าง นี่นะคะ และนี่ก็เป็นธนาคารที่เรามาเปิดบัญชีไว้นะคะ ก็คือ Nationwide คนที่เนี่ยเขาเลี้ยงหมากันเยอะมาก เลี้ยงหมาแบบ บางคนก็เลี้ยงห้าหกตัว คืออย่างน้อยอะแต่ละบ้านอะจะต้องมีหมาเว้ย ถ้าถ้าแบบเห็นข้างหลังเห็นปะก็คือ แต่ละคนเขาก็จะมีหมาของตัวเอง แล้วเขาก็จะจูงมา แล้ว วิวตรงห้องเราอ่ะ มันเป็นวิวแบบมองเห็นทางเดินเข้าไปในป่า มันก็ไม่ใช่ป่าหรอก แต่ว่าแบบ เออ ก็เป็นจุดที่ หลายๆคนเขาจะพาหมาของตัวเองมาเดิน Brewing Co นี่คือร้าน กาแฟ ทุกคนลมมันแรงมากเลยอะ จะบอกว่า ชาวเอเชียส่วนมากที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคนจีนนะเนาะร้านนี้ก็น่ากิน จะบอกว่าเราต้องมาดูร้านนี้นะ ร้าน Hatch นี่ก็เป็น ร้านอาหารเหมือนกันนะคะ นี่ Hi.
嗨，那这边有啥好吃的餐厅还开着吗？
Uh, I'm not Chinese. <laughs> I'm from Thailand. <laughs> เธอคือตะกี้เขามองเราเว้ย ใช่ เราก็เลยทักเขา แล้วเขาก็พ่นภาษาจีนใส่เรา แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็เลยบอกเขาไปว่าเราเป็นคนไทยนะคะ นี่นะคะเป็น Royal Bank of Scotland นะคะ อีกหนึ่งแบงค์ที่มีใน Saint Andrews แล้วก็ มี Bank of Scotland อยู่ตรงนู้น เห็นไหมอ่ะ นี่ตรงนี้ โอเค เลิศ เราก็จะเดินมาทางนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็คือสวยมาก ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งโบสถ์ นี่ก็เป็น Holy Trinity Church แล้วข้างหน้าก็คือเป็นร้านเครื่องเขียนที่ตอนแรกเราเดินมา นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทะลุไปอีกซอยหนึ่ง และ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 เราก็ทะลุมา อยู่ตรงน้ำพุตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าร้านอาหารไทยเปิดเว้ย ได้วันนี้เรากินข้าวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันค่ะ Hello.
Share, share. Hello.
Hi. Um.
Restaurant is yours. Where you like to sit?
Um.
Here, here, there.
Any any place.
Anywhere you like.
Okay. Up over there.
Yeah, so you should ask for everyone come in front.
<laughs> It's very cold today.
Very cold today.
Yeah. But I think it's much better than
But better than no rain.
Yeah.
No rain, yeah.
<laughs>
Beautiful weather compare, yeah. Are you from?
Uh, from Thailand.
Thailand.
Yeah.
Okay. This is the dress if you want. And this is the menu for tonight today.
Okay.
This is the set menu.
Uh,
Thai this one and Indian this one.
ก็คือมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอินเดียเลยนะคะ
Two hours later. Eventually.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Thank you.
Um, I would like beef with oyster sauce.
Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนจะบอกว่าอาหารมาแล้วนะคะ และมันใหญ่มาก มันคือปกติอะเรากินคนเดียวเว้ย เราก็กินแค่แบบไม่เยอะใช่ปะแต่เนี่ย เยอะมากอะ
Yes, I'm prepared for you. Yeah.
ดูมือ นี่นะคะ นี่คือมือเราเว้ย สุดยอดหอมมาก อันนี้คือเนื้อผัดน้ำมันหอยนะคะ มาพร้อมกับข้าวสวย ข้าวร้อนๆเรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งค่าเสียหายมื้อนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ปอนด์นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยด้วยเรทตอนนี้ มันประมาณ สี่สิบสี่ กว่านะคะ ซึ่งเราก็จะปรับเป็น สี่สิบห้า ไปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นะคะ คูณ สี่สิบห้า ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ อาหารมันแบบเยอะมากอะคือเอาจริงๆ จานหนึ่งก็คือกินได้แบบสองคน ก็เอาเป็นว่า จบทริปวันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าแบตกล้องกำลังจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่เราไปเที่ยวเอดินบะระมาฝากทุกคนนะคะ แบบเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเอดินบะระแล้วก็ไปดูงานคริสต์มาส market ที่เอดินบะระด้วย แล้วคลิปหน้าจะพาไปไหน หรืออยากให้ทำอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ หนาวมากเลยอะขอบคุณมากๆนะคะที่ดูกันมาถึงตอนนี้ ไงก็ฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายแรงมาก ไปแล้ว